ปะแล้วเจ้า ดอกแรกแหกหมาน เห็ดผึ้งหมวกส้ม อื้อหือ โอ้ย ติดหักกะ โอ้มานมานมานนั่นกูคนหักเลยสุมาเถอะเจ้า โอ้ยมาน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  นี่กูคนดอกนี่เจ้า โอ้โห ปาดเพราะความขากูคน งาม อ่อนๆเลยเจ้า ฮันนะ ตัดนี่แหมเจ้า โอ้โหกูคน ว้าว มีแต่ดอกตุ้ยๆเจ้า ฮันนะ อันนี้ก็หันแต่หัว เกือบบ่หันเจ้า นะ โอ้โห งาม ดอกนี้แหมเจ้า โอ้โห ตุปุเลย นะ อื้อหือ ปาดกุคุณ ว้าว นี่เจ้าสองจี ขอบคุณเนอะเจ้า ขอบคุณกูผู้กูคนที่ติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณจัดนักเนอะเจ้า ขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า ขอบคุณทาง YouTube และเพจ Facebook กูผู้กูคนเนอะเจ้า นะ มาเจ้ามา มาเก็บเห็ดด้วยกัน ว้าว ติดกันเลยเจ้าแฟด ดอกนี้เจ้า โอ้โห ตาฮักขนาดเลย ตัดนี้แหมเจ้ากูคนหันเฮ็ดก็ นาน จีน้อยเจ้า